สวยและเก่ง มาดามแป้งภูมิใจในตัวลูกสาว ปราง-นวลวรรณ เรียนจบ ป.โท เกียรตินิยมจากต่างประเทศ ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยและเก่งเหมือนคุณแม่เลยทีเดียวสำหรับ ปราง-นวลวรรณ ล่ำซำ ผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียวของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ล่าสุดมาดามแป้งได้ออกมาเผยความภาคภูมิใจหลังจากที่ลูกสาวเรียนจบปริญญาโทที่ต่างประเทศ ซึ่งได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า ภาคภูมิใจกับมายแก้วตาดวงใจของแม่มากๆ ที่ได้รับปริญญาโทเกียรตินิยม ขอให้ลูกรักเดินก้าวหน้าต่อไปให้สง่างามในเส้นทางที่ลูกเลือก ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเจออุปสรรคใดๆ ขอให้ลูกมีสติคุณธรรม และมีความอดทนในการที่จะฝ่าฟันทุกปัญหา และไม่ว่าลูกจะเดินไปยาวไกลแค่ไหน หันกลับมาจะเจอแม่รออยู่เสมอ ด้วยรัก สุดหัวใจ ปรางแป้ง